วก็มีเยอะแล้วก็ อุจจาระ เรี่ยราด ก็เพราะชาวบ้าน มันมีความสามารถรับผิดชอบแล้วก็เอามาปล่อยวัดให้เป็นภาระของ พระสงฆ์สามเณร แล้วก็มาโทษ ว่าพระไม่ดูแลอีกมันก็ไม่ใช่อ่ะเพราะญาติโยมนั่นแหละแอบมามาปล่อย วัดก็เราเป็นพระเป็นเณรก็ด้วยความเมตตาสงสาร แมวก็มีเยอะแล้วก็ อุจจาระ เรี่ยราด ก็เพราะชาวบ้าน มันมีความสามารถรับผิดชอบแล้วก็เอามาปล่อยวัดให้เป็นภาระของ พระสงฆ์สามเณร แล้วก็มาโทษ ว่าพระไม่ดูแลอีกมันก็ไม่ใช่อ่ะเพราะญาติโยมนั่นแหละแอบมามาปล่อย วัดก็เราเป็นพระเป็นเณรก็ด้วยความเมตตาสงสาร เวลามันหิว เวลาเราฉันข้าวมันก็มา กวนเราใช่ไหม เราก็ต้องจำเป็น ช่วงก่อนไม่มีตู้บริจาคเราใช้เงินวัดนั่นแหละซื้อหัวอาหารอะไร แบ่งปันให้แมว นั่นแหละ เหมือนเหมือนตัวนั้นนะมันหมากับแมวมันเป็นธรรมชาติเนาะไม่ไม่ถูกกันไง มันก็โดนโดนหมากัด กัดปั๊บทีนี้ไอ้ พนักงานเขาก็เอาเอาขังกรงไว้แล้ว แล้วก็มีโยมใจบุญมาช่วยอยู่หมดเป็น หลักหมื่นเหมือนกัน แล้วทีนี้มันหลุดไง มันหลุดมันมันเป็นแมวไม่ไม่เชื่องไงเราก็จับไม่ได้ ก็จับเต็มทีมันนี้ยังหาไม่เจอจนเดี๋ยวนี้เนาะ นั่นแหละ ก็ขอให้ ญาติโยมก็มาช่วยกันหน่อย อย่ามาวิพากษ์วิจารณ์วัดเลยนั่นแหละอยากให้โยมที่มีแมวแล้วอ่ะอย่าเอามาปล่อยที่วัด ให้ช่วยกันเลี้ยงดูแลเองดีกว่าเอาเป็นบุญเป็นกุศล เหมือนหลวงพ่อฤาษีดำท่านก็พูดแล้วนี่ เลี้ยงเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวก็ เป็นชาติสุดท้ายเขาหรือว่าคนนั้นคนไหนเลี้ยงคนนั้นก็มีบุญ ชาติหน้าอาจจะเกิดเป็นเป็นเทวดาเกิดเป็นมนุษย์อีก หรือว่าเราช่วยกันเป็นเป็นทาสแมวดีกว่าเนาะ
ที่โรงพยาบาลโรงไอโรงพยาบาลสัตว์เนี่ย หมดไปเกือบสามหมื่น
อืม
อ่า
ทีนี้ทีนี้รักษาหมดคอร์สเขาแล้วเนาะทีนี้ก็เอากลับมาที่วัดให้พนักงานที่วัดเนี่ยเอาไปไปทำแผลไปล้างแผลประมาณเจ็ดวัน
อืม อืม
ทีนี้ล้างได้สองวัน ไม่รู้ว่านักท่องเที่ยวหรือว่าใครไม่รู้เอาอาหารไปให้ทีนี้มันก็หลุดออกจากกรงมาอีก ทีนี้ก็จับไม่ได้อีกเลยตั้งแต่นั้นมาก็จับไม่ได้
อ๋อ
แต่มันก็ขึ้นมากินอาหารมาให้อาหารทุกวัน
แสดงว่าแผลมันดีขึ้นแล้วเหรอคะ
ยังไม่ดีเลยค่ะ
ไม่ดีหรอกแต่ว่ามันเนื้อมันตรงที่เป็นขนน่ะมันหายไป
ไม่ดี
ขนตรงที่มัน
รักษานะคะก็ดูแลก็ก็พนักงานเนี่ยก็เอาซื้อยามาใส่มาอะไรให้
อืม
สารพัดใครว่าไหนดีก็ไปใส่
แต่ตอนนี้ก็คือจับไม่ได้แล้ว
แล้วค่ะไม่รู้ว่าตะเลิดหนีไปไหน
ค่ะ
มีคนมาจับ มันก็เลยกลัวเลยตะเลิดหนีไปละ
อืม
ไม่รู้ไปไหนค่ะ ก็สงสารแล้วไม่รู้มันจะอดอาหารที่ไหนมั่ง ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหน ก็เคยให้ข้าวทุกวันทุกวันนะคะ